CV Resume และ Portfolio มันต่างกันขนาดนั้นไหมครับ คือจำเป็นต้องใช้ทั้ง 3 เลยไหม หรือว่าเลือก random แล้วส่งไปอันไหนก็ได้
ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าส่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแยกให้ฟังดีไหมว่าอันไหนมันคืออะไรแล้วก็ใช้ตอนไหนบ้าง
ดีเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JobsDB Career Tips Podcast episode นี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนสับสนและยังไม่เข้าใจกันเยอะมาก CV Resume และ Portfolio ต่างกันยังไง ต้องใช้ทั้ง 3 เลยไหม หรือว่าสุ่มเอามั่วๆ แล้วก็ส่งไปได้เลย พี่จ่าเอ๋ครับ
ค่ะ
ทั้ง 3 อันนี้มันต่างกันมากเลยหรือเปล่า หรือว่าจริงๆมันคล้ายกันมากกว่าที่เราคิด
มันต่างกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าเลือกผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะ
อืมทำไมครับ
<laughs> เพราะว่าในแต่ละอันเนี่ยมันใช้สมัครงานกันคนละสายเลยค่ะ เริ่มต้นจาก Resume ก่อนละกันเนาะ Resume เนี่ยมันจะเอาไว้สมัครสายออฟฟิศทั่วไป ใครอยากจะสมัครงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยให้ใช้ Resume ค่ะ ส่วน CV เนี่ยจะเอาไว้สมัครสายวิชาการหรือว่างานต่างประเทศ
อืมโอเค แล้วถ้างั้นอันไหนละเอียดกว่าครับ
CV ค่ะ CV จะละเอียดกว่า เมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะว่า Resume เนี่ยมันจะกระชับกว่านะคะ มีความยาวประมาณ 1-2 หน้ากระดาษ แต่ว่า CV เนี่ยจะให้รายละเอียดที่เยอะกว่า อาจจะมีความยาวเกิน 2 หน้ากระดาษก็ได้
อืมคือถ้าจะคิดง่ายๆเลยก็คือเป็นฉบับเต็มกับบทสรุปประมาณนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเน็ตแบบสรุปได้ดีมาก ใช่เลย
อืม โอเคเฮ้ยแต่มันมี outlier อยู่อย่างหนึ่งนะ Portfolio มันต่างจากพวกนี้มากไหมครับ
อ๋อ Portfolio เน็ตมีไหม
มีครับ
แสดงว่าอยู่สายครีเอทีฟ
ใช่ถูกต้อง
ถูกแล้วค่ะ Portfolio เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับสายครีเอทีฟเนาะ มันจะเป็นเหมือนกับ Resume CV แหละ แต่ว่าเราจะแทรกผลงานจริงๆของเราเนี่ยใส่รูปเนี่ยเข้าไปด้วย
อืม
คนเขาก็จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น อย่างสมมุติว่าถ้าเราอยู่สาย Marketing นะ เราแค่เขียนว่าเราเนี่ยสามารถสร้างผลงานเพิ่ม engagement ได้ มันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหม เพราะว่ามันมีแต่ text แต่ในพอร์ตเนี่ยเราก็ไป cap เอาโพสที่เราทำเนี่ยลงมาใส่ได้ เขาก็จะได้เชื่อมากยิ่งขึ้นว่าเนี่ยเป็นผลงานเราจริง
อ่าโอเคก็คือเป็นหลักฐานแบบ visual เลยให้เห็นภาพจริงๆเลย
ๆ ถูกต้อง
นี่คือทำไม creative พวก graphic design พวกช่างภาพทุกคนจะใช้ portfolio มากกว่าเนาะ
ใช่ใช่จะมีพวกสายดีไซน์นะคะ สาย production เนาะพวกนี้แหละก็จะมีพอร์ต
อืม
จริงๆ มีอีกสายหนึ่งนะ พักหลังพี่เอ๋เห็นสาย marketing ก็ต้องมีนะ ที่เขาจะต้องโชว์ผลงานพวกนี้ก็มีได้
อ๋อเพราะว่าแบบ marketing ที่แบบมาร่วมงานกับสมมติผมอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วเขาก็จะแบบว่าโชว์ analytics จากอันนู้นอันนี้ที่ไม่สามารถเห็นภาพได้ใน text อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆเนี่ย portfolio เนี่ยสามารถมีได้ทุกสายแหละที่เขาจะต้องโชว์ผลงาน
อ่าโอเคผมเข้าใจขึ้นเยอะเลย ถ้าใครสนใจเคล็ดลับและแหล่งข้อมูลงานเพิ่มเติมนะครับไปอ่านกันเพิ่มได้เลยที่ JobsDB by Seek และเจอกันใน EP หน้าครับทุกคน
เจอกันค่ะ